นี่ เฮาแง้มออกครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ คือ นี่บาดนี้ แงะออก แงะออกน้อยนึงครับ
<laughs> ทั้งหมดนี่ 150 250นี่
แซ่บก็สิแซ่บย้อนผมปอกนี่แหละ คนปอกแซ่บ นะครับพี่น้องครับ เบิดนี่เนาะ ใหญ่เติบอยู่เด้นี่
มันสิอวก
เสียงหยังปะลองปะแลงวะ ห่วย ห่วยอิหยังนี่
ห่วยบักหมี่เท่านั้นแหละ
บักหมี่ซะบ่ เอ้า มันคือหนามใหญ่แท้
หมี่
ฮะ
บักหมี่เทศ
ห่วย ส่งได้บักหมี่เทศ เป็นจั่งใดบักหมี่เทศ นี่ก็หน่วยหนึ่งบ่นี่ หนามก็แหลมแท้ โอ้ย มือผมก็ดำพี่น้องครับ อันย้อมผมให้ลูกค้าครับ บางครั้งตัดผมผมก็แล้ว มีแต่ผม บัดย่างมาเห็นนี่ มันเป็นหน่วยอิหยังว่าซั่นดอกพี่น้องครับ เพิ่นซื้อมาบางหันนี่ ซื้อมาแต่ไสเกาะ
ซื้อมาแต่ในบ้าน
ซื้อมาแต่ในบ้าน ในบ้านในใต้นี่บ่ครับ ไผเอามาขายบัด
ลูกชายผู้ใหญ่บ้าน
ลูกชายผู้ใหญ่บ้านเอามาขายเอง ห่วย คือบ่เอามาให้ลูกบ้านวะ มาขายเฮ็ดหยัง โอ้ย เขาอันแย้มมาให้แล้วตั๊ว ว่าแม่นเจ้าสิ
เขาเฮ็ดแนวใดล่ะบาดนี้
ว่าแม่นเจ้าสิปอกเองติซั่นเนาะ
บ่แล้ว
เอามีดคมๆ มันตั๊วครับ ว่าซั่นมันก็หยำไปเรื่อยก็นุ่มตั๊ว บัดนี้มันสิบ่กรอบเด้บัด เพิ่นเขามีดคมๆ แกะ ซีดวับวับวับออกไปโลดนะ ให้มันคมๆ
โอเค
โอ้ย เละแต่ละบาดพี่น้องครับ ส่งใดสิได้กินบ่ บักทุเรียน กินยากเด้บักทุเรียนนี่ บ่แม่นกินง่ายๆ เด้นี่ คมแฮงก็อันเจ็บมือเด้พี่น้อง
อ๋อ ให้เขาเฮ็ดมาให้อีหลีตั๊ว
ห่วย ก็ให้เขาเฮ็ดให้ตั๊ว เขาปอกให้ฟรีตั๊ว ในกรุงเทพฯกรุงทงนั่นบ่ได้ซื้อมาเบิดหน่วยเด้ เขาปอกให้ เขาแย้มไปให้ ก็เป็นหน่วยคือเก่า เฮามาหวีออก อันนี้เขาอันแย้มเบิ่งติ
แค่แหยมเบิ่งมันสุกบ่
แย้มเบิ่งว่ามันสุกบ่สุก เจ้ามักบ่มักมักก็เอาไปติล่ะซื้อก็ไปติล่ะข้อยก็ขายคือกันนั่นแหละ ก็มา ปอกออก เอ้าปอกออกเบิ่งข้อยสิเบิ่งเจ้าปอกว่ามันสิได้กินบ่
อ่า <laughs> บ่คือ
สิซื้อมาให้ลูกกินเพิ่นว่าพี่น้องครับ
<laughs> ท่านปอกบ่เป็น
บัดสิปอกบ่เป็นบัดนี้ หอมห่วยๆอยู่
สิบ่หอมบ่
อย่าไปจิ้มออก
แม่เฮ็ดบ่เป็นว่าติ
ทรงใดล่ะบาดเฮ็ดบ่เป็นแล้วบาด
เคยเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดนี่แหละมีแต่เขาบอกมาเรียบร้อย
มีดคมๆก็ยังว่าลูกพี่ครับ ไปเอามีดคมๆอยู่ในหันนะอยู่ในครัวนะข้อยมีอยู่อันหนึ่งนะไปสิปอกให้กิน บ่ได้กินดอกพี่น้องบ่สู้มือผมดอกนี่ ปอกติล่ะลองเบิ่งหน่อยลองเบิ่ง
โอ้ย เขาปอก ก็เละโลดแหละ
ล้างมือแล้วบ่นี่ล้างมือแล้วบ่นี่ บ่กินเด้คนบ่ล้างมือปอกบักทุเรียนนี่
ล้างแล้ว
บ่ ผมตีบ่คันล้างนี่เบิ่งสิไปล้างผมออกก่อน มาปอกให้ก่อน ครับพี่น้องครับ สิพามาปอกบัก ทุเรียนครับ แม่ซื้อมามังหันนี่ บักทุเรียนหยังล่ะแม่นี่
หมอนทอง
หมอนทองบ่ หมอนทองกับบักทุเรียน ชะนีเนาะ มันต่างกันบ่ต่างกันจังใดต่างกันแนวใด
ต่าง ชะนีไอ้ เม็ดมันสิใหญ่
บ่
หมอนทองมันเนื้อหลาย
โอ
ชะนีมันเนื้อน้อยๆ
้ บ่ รสชาติแต่บานรสชาติคือกันบ่
รสชาติมันก็ ชะนีมันก็บ่แซ่บคือหมอนทองเนี่ย
บ่ โอ้ย คือบ่ครับพี่น้อง สิได้กินบ่มื้อนี้ สิได้กินบ่ พี่น้องครับ เอาปอกออกแล้วเขาก็แง้มออกจั่งซี้นั่นโอ้ยเหี่ยลงละบัด โตกขี้ดินพี่น้อง <laughs> นี่เด้เขาก็แง้มออกได้แล้วครับ ผู้หนึ่ง นี่เด้เขาก็ค่อยๆออกนี่ครับ แกะเทื่อแรกครับ นี่ได้แล้ว ปอกจนขาด <laughs> โอ้ตัวนี้ใส่มันดอก
เอาออกเบิดโลด
เอาให้เบิดครับมันแพงหลายโลจักบาทนะครับนี่ ฮะ
เขาบ่ได้ว่าเป็นโลเขาเอาหน่วยเลย
ซื้อจักบาทเข้ามาหน่วยเท่าไหร่หน่วยละ100
หน่วยละ150อัน
หน่วยละ150
ได้3 โล 3 โล 3 โล 2 ขีด
3 โล 2
150 บาท
เบิดนี่150 บาทบ่ครับ
แต่กี้แม่ซื้อ300กว่าบาทนี่ แต่ 3 โลละ100กว่าบาท
โอ้มันมี หลายผู้เด้เนาะครับพี่น้องครับนี่ใหญ่ๆจังสิตูนๆออกจังสิเฮาเอาออกแล้วเนาะตรงนี้เนาะ
มันก็หลายเนี่ย แค่นี้ก็
มันก็สิมีอีกมันก็สิมีอีกมองนี้แล้วก็มองนี้ก็มีเด้นี่
แม่น แม่น
ตัวนี้มีว่าแต่ว่านี่
มี
โอ้ ส่งไหนเลยมัก อันนี้
แต่กี้แม่ซื้อตัวนี้บ่ต่ำกว่า400นี่
อุ้ย
ตอนนี้ก็200ได้อยู่ในนี้ หอมชื่นใจ
หอมชื่นใจเนี่ยนี่มาเบิ่งมาเบิ่ง พี่น้องมันซุ่มเบิ่งนี่ โอ้นี่ เป็นมวยตัวนี่ ไปซื้อรับซื้อทุเรียนไปขายบ่บัดพี่น้องครับ ออกจังได๋ล่ะ จับออกก่อนแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยย่านมันเละว่ะ
เอาส้อมมันติละจิกเอา
เริ่มสิบวบแน่แล้วเด้นี่เริ่มสิเละแน่ละ เริ่มสิแก่นะครับเทียมันเทียเนาะ ใส่ละออกยากเลย นี่
อืม เอ้ยเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียน
คู่หนึ่ง
ข้าวเหนียวทุเรียนอร่อยอร่อย
ทุเรียนเนาะ
อืม เดี๋ยวเฮ็ดให้กินมะพร้าวก็มี
วิธีมันเฮาก็สิ กรีดเนาะกรีดฝั่งหนึ่ง กรีดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้มันเป็น กรีบออกอันน่ะเทคนิคมันบ่มีหยังมีดก็คมๆแหน่จักหน่อย มีดผมก็บ่คมดอก นี่ ฝั่งนี้ก็ปาดเข้าไป นั่นเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เห็นบ่เห็นบ่
โอ้ เยี่ยม
อันนี้งามครับพี่น้องครับ
ยังอีกงั้น
ยังอีกอยู่บ่
แม่น
นี่ก็สิแม่นอยู่บ่นี่
ตัวนี้นี่
หลายผู้ว่ะ ผู้น้อยบาดนี้เปลือกหลายเด้บาดนี้ผมว่านี่ ส่งนี่แม่นบ่ สู้แบบ3อันบ่ได้
อืม
3อันสิได้เนื้อหลายบาดนี้ เสียหลู่แล้วมีไผครับ มีไผเสียหลู่อันไปซื้อบักทุเรียนมา เขาขายเหมา หน่วยละ แต่ว่า เปลือกกันหลายแฮะ
โอ้ก็แนวนี้ตั่วน้อ
นี่ ห้องแง่บอกครับพี่น้องครับนี่โอ้ คือ นี่บาดนี้
อืม
แงะออกแงะออกน้อยนึงครับ แงะออก จังไดแล้วมีดเนาะ มีดส่วนออกจังซี่ ไป <laughs> ผู้มัน โอ้ยผู้ซ้ำอัน
น้อยๆ
ผู้ซ้ำบักบกนี่
เออ
โอ
แซ่บคือกัน
้ พี่น้องครับ มันผู้อยู่ในพี่
โอ้ยปุ่นนะบักหลายหนึ่ง
กินยากกินยาก แต่ก็แซ่บอยู่
<laughs>
ขอโทษขออภัยผู้บ่กินบักทุเรียนเด้อครับเด้อ
ของแซ่บ <laughs> อะบ่มพวง
ผู้นังคนก็เหม็นเนาะ เบิดนะครับนี่หน่วยหนึงนอนนี่เนาะ
นี่ จะหลายเติบอยู่
หน่วยหนึงสิได้ซ้ำนี่ครับพี่น้อง สิได้แน่จักหน่อย
โอ้ย แม่นตัวปาดบ่เป็น
เบิ่งมาเบิ่งหน่วยนี่มาเบิ่งหน่วยนี่ หน่วยนี่นี่ผู้ใหญ่บัดนี่นี่ตัวนี้นี่ใหญ่แห้งนี่สิเน่าได้นี่พี่น้องครับนี่
หึเน่าบ่
นี่เบิ่งนี่
เฮ้ออีหลี
ห่วย มาเบิ่งผู้นี่
โอ้ย
โอ้มันหนุ่มๆเด้อล่ะ
ท่าน
บ่ได้กินดอกนี่เสียเงินร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
ห้อยไปเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนบ่เพิ่นสิให้เปลี่ยนบ่
ห้อย ห้อยเฮาก็
ซื้อมาแล้วเจ้าคือบ่เบิ่งสิว่า
ห้อยบ่มันก็สิไปบอกเอาหน่วยใหม่แล้ว
ห่วย ฝากเมื่อเด้อล่ะเพิ่นว่า มีกำหนดเวลา กำหนดเวลาอัน
บ
กำหนด่เวลาบ่ให้เปลี่ยนสิเฮ็ดจังไดฝากเมื่อ
ห้อยเฮาก็สิโทรไปบอกเพิ่นแหละเอาไว้ให้อู้งาม <laughs> อิ
หุ้ยบ่เป็นหยังดอกครับนี่ ตัวกันซื่อๆตกใจกันซื่อๆนี่
๊ว
มันเน่าๆเรื่องนี้นี่ นี่มันหนุ่มครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ฮอดดอกนี่ แม่งน้อยหนึง
อุ้ยอร่อย
นี่
พูนน่ะผู้บักใหญ่เลย
มึงที่ใดผู้บักใหญ่นึงครับตัวนี้
เฮ้ย
อุ้ย เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ มึงเด้อพี่น้องครับ โจกออกก่อน หาเวียงเวียงก่อน
เห็นตัวไปปาดเอาอันนั้นมันออก
นี่ไปน้ำกันนี่แหละ
อืม
ผู้ซ้ำนี่เห็นอยู่กรุงเทพนี่อีกสองอันนี่ แล้วก็อีกหน่อยหน่อยเปาะหน่อยหนึงนี่300พุ่นนี่ครับ พี่น้องครับนี่ แถวอัน ลาดกระบังครับ ผมบ่กล้าซื้อจักเทื่อ
บ่กล้ากิน
อยากกินอยู่บัดบ่กล้า ซื้ออยู่เทื่อหนึงแม่น่ะ ซื้อไม้สาดไว้กินไม้สาดไว้ตั้งแต่
เอา
3-4 เดือนก่อนพุ่นน่ะ ครับพี่น้องครับ อู้
ข้าบ่เป็น
กรอบเอา
โอ้ยเสียดายในนี่เฮาว่าสิปลูกอยู่
โอ้ยปลูกไปซื้อต้นมาเลยลูกพี่ครับบ่ต้องเสียเวลาถ้า ซื้อต้นใหญ่ๆมันมาเลยเฮาก็มาเพี้ยนเอาครับพี่น้องครับ
อืม
นี่ครับโอ้พี่
คุ้มค่าเลย ตัวผู้นี่ก็300นะ
300ซื้อมาจักหน่วยก่อน
ซื้อมา3หน่วยมากินเบิดน่ะหน่วยหนึ่งนะ
กินเบิดหน่วยหนึ่งครับพี่น้องโอ้ยบ่ให้ลูกให้เต้ากินครับ ซื้อมาไปร้อยกินผู้เดียวครับเบิ่งเอาครับสิอันผมสิแกล้งอีกอยู่บัดนี่ สิแกล้งคักๆเลยบัดนี่ครับ เอาแบบ หนักๆก็เก่าเลยบาดนี้ นอครับพี่น้องครับ ซื้อบักทุเรียนมาเป็นร้อยครับ เป็นร้อยกินผู้เดียว
อืม
นี่เด้นี่ นี่ละป้อหน่อยนี่
อืม
มาเบิ่งครับ มาเบิ่งครับพี่น้องครับ เปาะ40 บาท เพราะว่าหน่วยหนึ่งมันก็100 กว่าบาทเด้นี่เนาะ เอานี่ครับพี่น้อง
เสื้อว่าแม่ซื้อมาซ้ำนี่สองอันร้อย ไปซื้อพี่มาแต่พี่มนไปกับปลาไข่นี่แหละสองอันนี่แหละ
จักบาท
ร้อยหนึ่ง
สองอันนี่บ่
เออ
ไปตัวพี่น้องหลาย
อีหลี
สองอันซ้ำนี่100พี่น้องอัน
อันละ 50 บาทนี่
แม่หน่อยตัวเฮาและล่ะอย่าไปเชื่อ
โลละ 180 ช่วงนั้น
เออละร้อยโอ้ช่วงมันเป็นช่วงเนาะ
แม่น นี่ละซอง
เปาะหน่อยซ้ำนี่ล่ะ
ท้องอันนี่ 100เอ้ยปานน่ะซื้อมากินแม่มึงเด้อ
ช่วงนี้กำลังถือเนาะ
แม่มาเห็น <laughs> ทั้งหมดนี่150 250นี่ เต็มอันนี้บักใหญ่
เบิ่งผมสิกินให้เบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่
เอากิน
แซ่บก็สิแซ่บญ้อนผมปอกนี่แหละ คนปอกแซ่บ
อืม
นะครับพี่น้องครับ เบิดนี้เนาะ ใหญ่เติบอยู่เด้นี่
มันจะอวก อย่าขายดิ แขนทุเรียนตาย สิกินได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ สามารถกินได้โอ้เก่งเก่งเก่ง
มาหันนี่พยายามจะเอาในมันออกมา บาดมันขยับบ่ได้ มันอย่างนี้ ก็ ปล่อยมันละลายก่อน ครับครับ เอ้า พอแล้ว เดี๋ยวสิผมจะเอาไว้ เดี๋ยวผมจะเอาไว้กิน แม่ว่าสิเฮ็ดเองยังก็ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวทุเรียน
ทุเรียนเนาะ แต่ตู่แท้ยังไปก่อนครับพี่น้องครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้ก็ดีครับพี่น้องครับ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิป ม่วนๆสนุกสนุกแล้วก็มีทั้งวิชาการมีทั้งความสามารถนะครับจะอยู่ในช่องของเบนนี่แหละ โอเคครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ